หากต้องจัดลำดับความสำคัญ 1 ใน 5 นี้ ท่านคิดว่าสิ่งไหนเป็นเป้าหมายสำคัญสุด และมีความสำคัญมากที่สุดสำหรับชีวิตเราคะ 1. Protection การที่เรามีความคุ้มครองเรื่องของชีวิต การมีประกันชีวิตไว้ รวมไปถึงโรคร้ายแรง รวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราโดยไม่คาดฝัน เรามีสิ่งไหนที่จะรองรับเป็นตัวประเมินความเสี่ยงตัวนั้นไว้แล้วหรือยัง นั่นคือ 1. Protection นะคะ 2. ในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพก็คือเรามีการประกันในเรื่องของสุขภาพครอบคลุม รวมไปถึงการคุ้มครองในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้น ทั้งโรคร้ายแรง รวมไปถึงค่าชดเชยรายวันต่างๆ ที่มันสามารถจะมาทดแทนหากเราต้องสูญเสียรายได้นั้นไหม 3. การที่เรามีเงินออมเอาไว้สำหรับเป็นทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานของเรา เรามีเตรียมพร้อมไว้แล้วหรือยัง รวมไปถึงการศึกษาในส่วนของการศึกษาหาความรู้ของเราเองด้วยนะคะ 4. นั่นก็คือเรื่องของการเตรียมตัวเกษียณอายุคือการ Retirement นะคะ ตัวนี้เรามีการรองรับตัวนี้ไว้แล้วหรือยัง มีการวางแผนว่าถ้าหากเราเกษียณอายุ เราจะมีเงินทุนพอที่จะใช้ชีวิตต่อไป จนถึงขั้นที่เราอาจจะมีความสุขสบายในช่วงของชีวิตบั้นปลายได้ และ 5 นั่นคือการวางแผนกองมรดกให้กับลูกหลานของเรา รวมไปถึงครอบครัวของเราไม่ให้ลำบาก การที่เราจะจากไปโดยให้เขานึกถึงเราเป็นสิ่งที่เราต้องมองเห็นแล้วก็รองรับเอาไว้นะคะ ไม่ทราบว่าทุกๆท่านมองเห็นตัวไหนสำคัญที่สุดคะ ลองคอมเมนต์และเขียนบอกมาที่ inbox ของอุได้นะคะ อุกรุงไทยแอคซ่าค่ะ รอบหน้ามาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ